โอ้ยเค็มเค็มจังเลย เปิดกาชาทีไรก็เกลือทุกที มาล้างความเค็มกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวแบบ high speed ต้องเจ๊น้ำเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมตอนวิดีโอนะครับ ก็ ไต้หวันล่าสุดเนี่ยมีการปรับ class balance ด้วยนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจะมาแชร์เพื่อนๆฟังนะครับว่าเฮ้ยอาชีพไหนนะครับ nerf หรือว่าอาชีพไหนเนี่ย buff นะฮะมาเริ่มกันเลยครับ อาชีพแรกนะครับก็คือ Knight นั่นเองนะครับอาชีพ Knight เนี่ยก็มีการปรับ item นะครับก็คือหอกไซโคลนเนี่ยนะฮะแหมชื่อมันตัวละครผมเลยนะ เอานะครับที่เจาะเกราะ 10%ตอนบวก 10 แล้วก็บวก 15 เนี่ยออกไปนะครับมันคืออันนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ นี่มันคือไซโคลนจริงๆนะครับอันนี้เนี่ยก็คือเวลาบวก 10 เนี่ย มันจะได้ ignore pdef 10%แล้วก็บวก 15 ได้อีก 10%นะเขาจะเอา 2 บรรทัดนี้ออกไปนั่นเองนะครับอย่างแรกนะฮะ ต่อมานะครับก็คือ spiral stab อันนี้นะครับก็คือมีการ buff เพิ่มนะก็คือ กรณีที่เป็น PVE เนี่ย damage นะครับก็จะเพิ่มนะฮะเป็น 1,350% เลยนะเพิ่มมา 100% นะครับแล้วก็ใน PVP ก็เพิ่มจาก 1,080% เป็น 1,200% โอ้นี่ ชาว Knight ก็จะโหดขึ้นมานะครับแล้วก็ skill Concentrate เนี่ยเพิ่มเจาะเกราะ 20%นะโอ้วันนี้ถือว่า buff มาดีเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยคืออันนี้ยังเป็นประเด็นกันอยู่เลยว่าสรุปมัน nerf หรือมัน buff นะอ่ะแต่ผมจะแปลอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าไอ้ skill แลกเลือดของพาราเนี่ยนะฮะ จะเพิ่ม damage การโจมตีธรรมดา 30% นะบอกแค่นี้ แต่ว่าก็ยังคลุมเครืออยู่ว่าเฮ้ยและไอ้ stat ของเดิมที่มันมีการเอาเลือดเนี่ยไปคำนวณด้วยเนี่ย ยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงเนี่ย มันจะเป็นยังไงจะอยู่หรือจะเอาออกหรือจะยังไงอันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้ต้องรอชมกันอีกทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เอาออกเนี่ยก็คือแบบมันคือการ buff พาราขึ้นไปเนาะกลายเป็นการโจมตีธรรมดาเนี่ย แรงขึ้นอีก 30% นะโหเก่งขึ้นเยอะเลยแถมยัง slow เป้าหมายด้วยนะครับลด move speed ลง 20% 2 วินะครับ แต่ว่าใน PVP เนี่ยก็คือจะตีคนเบาลงเพราะว่า เหมือนประมาณว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมัน ไม่มีการเอาค่าเจาะ ค่า def เนาะของเป้าหมายที่มันได้จากการตีบวกเนี่ยมาคำนวณแต่ว่าก็จะปรับใหม่โดยเอามาคำนวณแล้วนะคือเมื่อก่อน แลกเลือดมันทะลุทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะครับก็เพราะฉะนั้นก็จะตีคนเบาลงนะฮะแต่ว่าจะได้ slow เพิ่มมานะครับแล้วก็ใน PVE เนี่ยก็จะทำ damage ได้มากขึ้นนั่นเองนะอ่ะอันนี้ก็ แล้วแต่คนคิดเห็นนะแล้วก็ skill อันนี้ก็เพิ่มเจาะเกราะ 20% เหมือนกันนะครับ Perseverance อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะแต่ว่ามันเพิ่มเจาะเกราะให้อีก 20% ด้วยใน buff อันนี้นะฮะ ต่อมาก็คือ Wizard นะเพิ่มเจาะเกราะ 20% ให้กับ skill Magic Amplifier โออันนี้ก็นะมา buff Wizard กันบ้างนะก่อนหน้านี้ก็มีการปรับลด Gravity เนาะ ให้ เจาะเกราะแค่ 80 ทีนี้ได้ buff อันนี้ไปอีก 20 ก็เป็นเจาะ100พอดีแล้วไม่รู้มันจะปรับทำไมเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ดีก็คือจะได้ใช้กับ skill อื่นด้วยที่ skill อื่นที่มันไม่ได้แบบนะเจาะเกราะอะไรแบบเนี้ยก็จะแรงขึ้นเช่นMeteor อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ skill อื่นๆของ Wizard ก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะฮะโอ้แจ่มเลยนะครับ ต่อมาชาว Priest นะครับก็โหนี่เป็นข่าวดีมากนะครับ ชาว Priest เนี่ยก็คือว่า ไอ้ skill heal กับ skill ชุบเนี่ย <coughs> heal เนี่ยมันสามารถที่จะตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ได้ ตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ให้ heal ได้อะไรประมาณนี้นะครับใน auto นะ แล้วก็ชุบก็ใส่ใน auto ได้แล้วนะครับ skill Meditation อันนี้ก็เพิ่มเจาะเกราะมา 20% เจาะเกราะเวทนะฮะอันนี้ก็เรียกว่า buff Priest มากๆนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ต่อมาของ Monk นะครับของ Monk เนี่ยก็จะคล้ายๆของ Knight เหมือนกันคือปรับ item นะครับ สนับอันนี้นะครับเนี่ย puffer fish อันนี้นะครับก็คือ ที่บวก10แล้วได้เจาะเกราะ 10% เนี่ย กับ15เนี่ยก็จะเอาออกไปนะครับแต่ว่าจะได้ทดแทนนะครับในส่วนของ skill Luck Breed เนาะอันนี้ก็คือเพิ่ม เจาะเกราะมา 20% เลยไม่รู้เหมือนกันมันคือ skill อะไรนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต่อมาก็คือเป็นพ่อค้านะครับ skill ป้อมปืนนะฮะแรงขึ้นนะครับจาก 800% เป็น 1,000% เลยโอ้โห buff เพิ่มมา 200% เลยอันนี้คือโอ้พ่อค้านี่คือแบบ buff ขึ้นมานะฮะสำหรับสายป้อมปืนอ่ะมาถึง snipe กันบ้างแล้วนะครับ snipe ก็อ่านตอนแรกก็ เหมือนจะ nerf นะแต่ว่ามันกลายเป็น buff เฉยเลยมาดูกันนะอย่างแรกเนี่ยคือเขาบอกว่า ไอ้ skill Sonic Blast เนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดู skill นิดหนึ่งนะครับ skill Sonic Blast เนี่ยคือปัจจุบันนี้มันจะมีเจาะเกราะ 20% ให้เห็นไหมฮะเนี่ยไอ้ Sonic Blast อันนี้เนี่ย มันจะมีเจาะเกราะ 20% มาให้อันนี้จะโดนเอาออกไปนะครับ อันนี้จะโดนเอาออกไปแต่ว่า True Sight นะครับ True Sight เนี่ยมันจะได้เจาะเกราะเพิ่มมา 20% โอ้ คือปกติได้แต่นกเนี่ยแปลว่าถ้า True Sight เพิ่มเนี่ย พวก skill อื่นๆหรือการโจมตีธรรมดาอะไรพวกนี้ โหก็จะได้รับเนาะความสามารถในการเจาะเกราะ 20% เพิ่มมาด้วยนะโอ้นี้ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ยังไม่เท่านั้นนะครับ skill Blitz Beat นะฮะ เฉพาะ PVE นะคือถ้ายิงคนเนี่ยก็คือไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับใน PVE เนี่ยคือจะ เพิ่ม damage จาก 550% เป็น 600% อ่ะอันนี้คือแบบว่าปัจจุบันเนี่ย Beast Speed เนี่ยมันออกที่ 550% นะอันนี้ก็จะเพิ่มเป็น 600 เลยใน PVE นะฮะส่วน PVP ก็เท่าเดิมนะครับ ก็ถือว่า เพิ่มมัน damage มานิดนึงนะสำหรับ sniper สายนกนะครับ ADL Falcon นะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็น Bard Dance นะครับ Bard Dance ก็จะได้เจาะเกราะเพิ่มเช่นเดียวกันนะครับที่เป็นพวก skill เต้นนะฮะก็ จะได้นะครับเจาะเกราะเพิ่มมา 20% ด้วยโอ้ว้าวดีมากๆเลยนะครับ และสุดท้ายก็คือ เจเนนะครับ เจเนเนี่ยก็ ปายาเนาะ ปายาแรงขึ้นอีกนะฮะแต่ว่าเฉพาะ PVE นะก็คือปาคน damage ก็ยังเท่าเดิมนะครับใน PVE เนี่ยก็ damage จากเดิม 840% เป็น 900% นะอันนี้ก็ โอ้โหถือว่า จริงๆมันก็ปาแรงอยู่นะเจเนนะปาบงปาบอสอะไรพวกนี้นะฮะโอ้โหนี่ถือว่า ก็ได้ buff เพิ่มมาอีกนะก็ถือว่า เป็นข่าวดีสำหรับชาว Alchemist ทั้งหลายนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่ยังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่เนี่ยก็คือพาราแล้วสรุปมันยังไงอ่ะเดี๋ยวถ้าผมมี ข้อมูลอัปเดตจริงๆนะ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังว่าปัจจุบันนี้ที่ไต้หวันเนี่ยหลังจากปรับมาแล้วมันแรงขึ้นหรือเบาลงอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าคิดว่า ส่วนตัวคิดว่ามัน buff เพิ่มมาเพราะว่า อาชีพอื่นอ่ะมันค่า3มันเข้าแล้วนะครับเนี่ยมันก็เข้าวันที่14เนี่ยวันเดียวกันเนี่ยแหละฮะ อาชีพอื่นเนี่ยมันมีคลาส3ให้เล่น อาชีพอื่นก็จะเก่งขึ้นที่เป็นคลาส2-1นะครับเช่น snipe นะ Knight ใช่ไหมฮะพ่อค้า Priest นะฮะ แล้วก็แอสพวกเนี้ย พวกนี้คือมันจะเป็นคลาส3แล้วแต่อาชีพ2-2อ่ะยังไม่มีใช่ไหมเช่น Pala Monk อาชีพที่มาทีหลังอ่ะ เสกอะไรพวกนี้นะฮะ มันก็เลย อาจจะมา buff ตรงนี้เพื่อให้ มันเท่าเทียมกับคลาส3หรือเปล่านะอันนี้ ในความคิดผมเป็นแบบนี้แต่ว่าในเรื่องของ PVP ก็ มีการ ปรับให้เบาลงนั่นเองนะแล้วก็ได้ในเรื่องของ slow มาเพิ่มขึ้นนะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูว่า Global จะปรับตามหรือเปล่าเนาะเพราะว่า หลายๆครั้งเราก็จะเห็นว่าบางอันก็ปรับ บางอันก็ไม่ปรับอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวต้อง รอดูกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ